สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีปรากฏการณ์การเทขายสินทรัพย์สหรัฐนะครับสู่จุดเปลี่ยนภูมิศาสตร์โลกเรื่องของบริกก็กำลังเร่งแผนลดบทบาทของดอลลาร์รับมือกับวิกฤตพายุการเงินของสหรัฐนะครับในขณะเดียวกันนั้นจีนก็ส่งสัญญาณรุกคืบดอลลาร์มากยิ่งขึ้นนะครับหรือฟื้นยุทธศาสตร์ปั้นเงินหยวนสู่สกุลเงินสำรองของโลกความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งเรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศนะครับรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ การเทขายสินทรัพย์ของสหรัฐกำลังเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงระเบียบการค้าและอำนาจโลกใหม่โดยพรกรชารอฟนักวิเคราะห์การเงินผู้เชี่ยวชาญและผู้อำนวยการทั่วไปของบริษัทที่ปรึกษากรชารอฟ กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับล่าสุดนั้นนักลงทุนทั่วโลกต่างพากันลดการถือครองสินทรัพย์ของสหรัฐ ซึ่งนำไปสู่คำถามสำคัญถึงปัจจัยเบื้องหลังแนวโน้มดังกล่าวแนวโน้มนี้ถูกขับเคลื่อนโดยความกังวลต่อคำขู่เรื่องกำแพงภาษีของสหรัฐในนโยบายต่างประเทศที่คาดเดาไม่ได้และการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลารวมถึงความต้องการที่จะลดความเสี่ยงจากภาวะความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ปรากฏการณ์ดังกล่าวเริ่มได้รับความสนใจอย่างมากในแวดวงทางการเงินหลังเกิดเหตุการณ์ช็อกด้านภาษีเมื่อเดือนเมษายนปีที่ผ่านมาซึ่งถูกขนานนามว่า Sell America โดยกอนชารอฟตั้งข้อสังเกตว่า เรื่องนี้มีรากฐานย้อนกลับไปไกลถึงปี สองพันแปด และได้ค่อยๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกคนมองเห็นแต่ไม่มีใครอยากพูดถึงในตลาดการเงินทั่วโลกนักลงทุนได้เปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่การซื้อเงินและทองคำและเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยตามฉบับแบบดั้งเดิมแม้จะมีการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงแต่ราคาโลหะยังคงพุ่งสูงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเงินนะครับและ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทองคำในเดือนมกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีที่ผ่านมา นักลงทุนโดยเฉพาะหน่วยงานต่างชาติกำลังเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและหุ้นอย่างเปิดเผยในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงก่อนชารอฟอธิบายเพิ่มเติมว่าความผันผวนของตลาดที่เพิ่มขึ้นนี้ส่งผลให้อัตราตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสูงขึ้นในขณะเดียวกันนั้นราคาพันธบัตรกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากความต้องการที่ลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้คือการประเมินความเสี่ยงของสหรัฐอย่างชัดเจนโดยหลายฝ่ายมองว่าสหรัฐเป็นสถานที่ที่มีความน่าเชื่อถือในการลงทุนลดน้อยลงและเป็นผู้บริหารจัดการการเงินและสินทรัพย์ที่มีการใช้แนวคิดทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องสูงจนเกินไป ผลกระทบจากการเสื่อมถอยของความเชื่อมั่นต่อนโยบายตลาดของสหรัฐซึ่งสะท้อนออกมาผ่านแนวโน้ม Sell America นั้นปรากฏการให้เห็นเกือบทุกวันตั้งแต่ความผิดพลาดทางการทูตการผจญภัยและเจตจำนงทางการทหารที่ไม่ได้รับการอนุมัติจากสภาคองเกรสไปจนถึงกระบวนการลดบทบาทเงินดอลลาร์ที่ตลาดกำลังเผชิญอย่างรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆพายุที่สมบูรณ์แบบของความไม่สอดคล้องและความไม่แน่นอนจากชาติมหาอำนาจของโลกในครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำถึงเหตุผลที่กลุ่มบริกถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงและกำลังก้าวผ่านสภาวะดังกล่าวในวงกว้างแม้จะไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเริ่มจากการใช้สกุลเงินของชาติสมาชิกแทนเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยถูกบังคับใช้มาโดยตลอดสิ่งนี้จะนำไปสู่การก่อตัวของกลุ่มอำนาจใหม่ทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งกอนชารอฟกล่าวสรุปพร้อมทิ้งท้ายว่าโลกกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ของการจัดระเบียบแนวร่วมของโลกใหม่นะครับในขณะเดียวกันนั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานว่าจีนชูสุนทรพจน์เก่าของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเน้นย้ำเรื่องความเสี่ยงสกุลเงินที่ทรงพลังการเผยแพร่สุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าด้วยการลดความเสี่ยงทางการเงินและการสร้างสกุลเงินทรงพลังที่มีสถานะเป็นสกุลเงินสำรองของโลกในวารสารซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นกำลังใช้หนุนความคาดหวังว่าจีนจะเร่งผลักดันให้นานาชาติ ใช้เงินหยวนอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นคำมั่นสัญญาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีนที่จะควบคุมความเสี่ยงทางการเงินและการสร้างสกุลเงินที่ทรงพลังซึ่งมีสถานะเป็นทุนสำรองระดับโลกก็ได้รับการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งในสื่อสิ่งพิมพ์ของรัฐกำลังช่วยเพิ่มความคาดหวังถึงการเร่งผลักดันทำให้เงินหยวนนั้นเป็นสากลมากยิ่งขึ้น อะไรคือองค์ประกอบของการเป็นชาติมหาอำนาจทางการเงินที่แข็งแกร่งความเห็นของการตีพิมพ์ในครั้งนี้ ของนิตยสารซิวชื่อซึ่งอ้างอิงสุนทรพจน์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเขาประการแรกมันควรมีสกุลเงินที่ทรงพลังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในด้านการค้าระหว่างประเทศการลงทุนและตลาดเงินตราต่างประเทศโดยมีสถานะเป็นสกุลเงินสำรองของโลกข้อสังเกตในซิวชื่อซึ่งเป็นวารสารหลักของพรรคคอมมิวนิสต์และเป็นหน้าต่างสู่เจตจำนงเชิงนโยบายระดับสูงมีแนวโน้มที่จะส่งสัญญาณถึงแรงขับเคลื่อนของจีนในการทำให้เงินหยวนนั้นเป็นสากล และขยายอิทธิพลทางการเงินของตนจังหวะเวลานี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเสน่ห์ของดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเริ่มจางหาย เริ่มจางหายไปท่ามกลางนโยบายภาษีศุลกากรแบบของโดนัลด์ทรัมป์และความผันผวนของตลาดโลกจากความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์จากข้อมูลต่างๆผู้นำระดับสูงกำลังเตรียมการที่จะ ทำการปฏิรูปการเงินมากขึ้นสิงเจ้าเพิงนักยุทธศาสตร์อาวุโสด้านจีนนะครับของ Australia and New Zealand Banking Group บอกว่า ผู้กำหนดนโยบายอาจคิดว่า ขณะนี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีเนื่องจากสถาบันการเงินมีความเห็นพ้องต้องกันอย่างแข็งแกร่งว่าเงินดอลลาร์กำลังอ่อนค่าลงระบบการเงินของจีนเติบโตขึ้นจนมีความซับซ้อนมากกว่าในอดีตมากโดยมีความเสี่ยงที่เชื่อมโยงกับกันอย่างลึกซึ้งในขณะที่ทำให้การป้องกันความเสี่ยงเป็นธีมที่เป็นนิรันดร์มากกว่าด้านการเงินเขากล่าวด้วย ว่าควรกลับไปสู่ฟังก์ชันของหลัก และการปรับปรุงสามารถในการแข่งขันเพื่อตอบสนองต่อระบบเศรษฐกิจจริงและความต้องการทางการเงินที่หลากหลายให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองหากการเงินเป็นสิ่งที่หมกมุ่นอยู่กับการหมุนเวียนในตัวเองและการขยายตัวด้วยตัวเองมันจะกลายเป็นน้ำที่ไม่มีแหล่งที่มาหรือว่าต้นไม้ที่ไม่มีรากซึ่งจะนำไปสู่วิกฤตอย่างหลีกเลี่ยง ไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่สีจิ้นผิงนั้นเคยกล่าวกันเอาไว้เขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการมีธนาคารกลางที่แข็งแกร่งเพื่อป้องกันความเสี่ยงเชิงระบบพร้อมกับสถาบันการเงินที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานที่สูงและความต้านทานต่อความเสี่ยงที่แข็งแกร่งจีน เร่งความพยายามในการยกระดับ ระดับโลกของเงินหยวนในขณะที่นักลงทุนปรับเปลี่ยนจากเงินดอลลาร์ท่ามกลางความไม่แน่นอน ทางการเมืองของสหรัฐและความกังวลเกี่ยวกับการเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเมื่อเร็วๆนี้ผู้กำหนดนโยบายได้ยอมรับมาตรฐานสากลสำหรับการซื้อขายต่างประเทศในสัญญาซื้อคืนพันธบัตรในประเทศความสนใจของเทรดเดอร์ในเงินหยวนพุ่งสูงสูงขึ้นในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเมื่อปริมาณการทำธุรกรรมเทียบกับเงินต่างประเทศและระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุว่าเงินหยวนในประเทศขยับขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ทำให้การเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งของเงินหยวนและการสะท้อนถึงความอ่อนแอของดอลลาร์และการเดิมพันของนักลงทุนว่าสกุลเงินจีนนั้นมีมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมากการขายดอลลาร์ได้รับแรงส่งต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังคำขู่ของสหรัฐต่อกรีนแลนด์และการสนับสนุนอย่างเห็นได้ชัดของทรัมป์ต่อการร่วงลงของสกุลเงินกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงที่เกี่ยวกับการลดลงในระยะยาวของมันต่อมาดอลลาร์ได้ดีดตัวขึ้นมาจากข่าวการเสนอชื่อเควิน วอชเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐและการถอนตัวของโลหะมีค่าอย่างทองคำนะครับ กระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าเงินหยวนนั้นมีมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างมากและเรียกร้องให้จีนยอมใช้อัตราแลกเปลี่ยนแข็งค่าขึ้นอย่างทันท่วงทีและเป็นระบบการรณรงค์ของจีนในการเพิ่มอิทธิพลทางการเงินของตนนั้นใช้เวลาสร้างมานานหลายปีสีจิ้นผิงได้เสนอเป้าหมายในการสร้างจีนให้เป็นมหาอำนาจทางการเงินเป็นครั้งแรกในการประชุมนโยบายที่สำคัญในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งส่งสัญญาณถึงความปรารถนาที่จะเสริมสร้างระบบการเงินของประเทศท่ามกลางความตึงเครียดกับสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาธนาคารกลางของจีนก็ยกเครื่องกรอบนโยบายเพื่อวางตำแหน่งตัวเองเป็นธนาคารกลางที่ทันสมัยมากขึ้นและบอกว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษมากก็ดูเหมือนว่าสหรัฐจะเต็มใจก้าวถอยหลังออกจากบทบาทผู้นำโลกหลายอย่างรวมถึงบทบาทของดอลลาร์ในฐานะศูนย์กลางของระบบการเงินโลกนี่คือที่ลินชองหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ด้านจีนแผ่นดินใหญ่ที่ ไอ เอ็น จี Bank เนี่ยครับ ให้ข้อมูลว่าการใช้เงินหยวนยังมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกบ้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ